ค่ะวันนี้เรามาอยู่ไร่เชิญตะวัน มาครั้งแรกค่ะ ที่เชียงราย ก็อยากรู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรา ไปชมกันนะคะ ไปไหว้พระกัน
พระอะไรเหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยว
ด้วยครอบครัวแล้วก็คุณโยมทิติทัศน์สมบัติอมรไพโรจน์นะพร้อมด้วยครอบครัวและอีกหลากหลายข้อมือรับของที่ระลึกให้นะฮะ จ้ะคุณโยมผูกยังไม่ผูกหรือยังผูกแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวมารับโปสการ์ดนะเป็นรูปบุรักษาพระคุ้มครองนะคุณโยมนะเดินเที่ยวเดินชมธรรมะสัญจรสิ่งดีๆมากมายให้คุณโยมได้ค้นหาอยู่นะฮะเป็นปริศนาธรรมได้ผลนะฮะ นะฮะเชิญจะนะมาถ่ายรูปเซลฟี่เช็คอินที่นี่นะที่ป้ายไร่เชิญตะวันนะตรงที่ซุ้มประตูโคมล้านนาตรงนี้นะฮะภาพสวยงามมากมายเป็นแลนด์มาร์คที่นี่ใครๆมาก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะฮะถ้ามันดีต่อใจก็แชร์วนไปนะใน Facebook
ยังเร็วเลย ลูกศิษย์ค่ะ
ระวังด้วยค่ะ
อ้าวเหรอ
ไปได้ไงลืมไป ไม่เห็นไงเหรอ ไอ้ก็ถอยยังไม่ได้อยู่เดี๋ยวล้ม
สวยมากสวยมาก อันนี้เป็นสวัสดีค่ะ อันนี้เป็น
หนึ่งสองสาม
สวยงามมากนะคะ ก็เชิญชวนใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะคะ ก็มาเที่ยวไร่เชิญตะวันได้นะคะ สงบร่มรื่นแล้วก็เย็นสบาย แล้วก็สบายใจด้วยค่ะ อากาศดีมาก ค่ะ ตรงนี้เป็นโคมไฟล้านนาทั้งหมดเลยสีสันสวยงาม มีเยอะมากใครที่ อยากจะมาเที่ยวไร่เชิญตะวันเชิญนะคะ สวยงาม ฮัลโหล ยิ้มหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อากาศร่มรื่นมากเลยรู้สึกดีค่ะเข้ามาในวัด
ดี ดีค่ะ สบายใจไหมคะ
สบายใจค่ะ รู้สึกโล่ง
โอเค
ปกติไม่สบายใจ
คือปกติเราจะทะเลาะกัน
เรียกว่าอะไร
ทำอะไรก็ทำกิจกรรม
โคม
อันนี้
โคม
โคม
ไฟลาน
โคมไฟล้านนา สวยงาม
อันนี้ต้องทำอะไร
ต้อง
ก็เป็นการทำบุญโดยที่
เป็นศรัทธาของผู้ที่มาเที่ยววัดใช่ไหม
เริ่มจะเป็นการจุดโคมจุดประทีปก็ถือว่าเป็นการต่อบุญทำบุญเนาะคนสมัยก่อนเนี่ยเวลา
ก็ร่วมกันบริจาค เขาก็จะเขียน
ใช่ค่ะ
ใครที่บริจาคเขาก็จะเขียนชื่อติดไว้แล้วก็มาแขวนไว้ตรงนี้
ปกติเป็น ธรรมดาแต่ว่าวันนี้เขา
ถนน ซุ้มเขาเรียกว่าซุ้มโคมไฟ
เป็นซุ้มเป็นซุ้ม
ไม่ใช่ถนน
ถนน ไม่
ก็จะเป็น
ครึ่งตัวกับ
ที่จุดเทียนให้แสงสว่างสว่างตอนกลางคืนแสงสว่างตอนกลางคืน
อุ้ยอุ้ย
ก็ใช้แบบประหยัดประหยัด
หลบ สี่
อันนี้เป็นโซนหุ่นยนต์นะคะ
หุ่นเหล็ก
หุ่นเหล็กซูเปอร์ฮีโร่เป็นการ นำเสนอ ธรรมะ ที่ผสมผสานที่ เด็กมาดูแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ ทำให้ไม่รู้สึกเบื่อเป็นการ
โอเคให้กูเข้าใจละ
ประยุกต์ให้เป็นเข้ากับ โลกปัจจุบันนะคะ นอกจากจะมี ในแนวธรรมะ ตอบสนอง ความดึงดูดความสนใจของผู้ใหญ่ก็ยังมีหุ่นยนต์ให้เด็กๆได้ดู นะคะ จะได้ไม่รู้สึกเบื่อ